เสียงรถครับผม เสียงตุ๊กแกครับ เสียงไก่ครับเสียงไก่ไก่ไก่ขันอะ ไก่ขันนะครับ เสียงไก่ขัน ไก่โต้งครับไก่โต้ง เออครับแม่ เสียงไก่โต้งครับ เสียงหมาครับเสียงหมา เสียงแมวครับแมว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 อาดแมว แมวอาดครับ เสียง รถบิ๊กไบค์ครับบิ๊กไบค์รถบิ๊กไบค์ รถบิ๊กไบค์ครับ พอพอพอเสียง เดี๋ยวนึกผมนึกก่อนเสียงรถบรรทุกครับเสียงรถ อ๋อไม่ได้ทำเป็นอะเสียงอะไรครับเสียงไอ เสียง ฟ้าผ่าครับ
แล้วก็ทำไมได้ ไปแล้ว